สวัสดีค่ะ น้องๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ว้าว วันนี้ก็มีน้องๆ เอฟ ซี นะคะ ส่งรูปวาด fan art มาให้พี่อ้อมใน Facebook นะคะ รูปแรกนะคะ ส่งมาจากน้องอิมนะคะ ว้าว รูปน่ารักมากๆเลยค่ะ น้องอิมบอกว่าปีนี้อยู่ป สี่ทับหนึ่งด้วยนะ รูปต่อไปนะคะ ส่งมาจากน้องเปล่าค่ะ ว้าว ผมยาวมากๆเลยนะเนี่ย น่ารักจังเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆ รูปวาดน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะ พี่อ้อมก็จะมาชวนน้องๆค่ะ ไปผจญภัยกันใน Jurassic Park กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกันเลย AomAmChannel ขอนำเสนอ Little Big Planet สาม ตอน Jurassic Park เฮ้ย อากาศร้อนจังเลยนะเนี่ย นี่เราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในทะเลทรายนะเนี่ย เฮ้ย ร้อนจังเลยอ่ะ อ๋อ นั่นมันโครงกระดูกไดโนเสาร์นี่นะ เฮ้ย บรรพบุรุษไดโนเสาร์ของใครกันเนี่ย ไปดีกว่า โอ้ โอ้ยโย นั่นมันมิสเตอร์จอห์นแฮมมอนด์นี่นะ โอ้ สวัสดีสาวน้อย ฉันจะรักเธอมากเลยนะ ถ้าเธอเข้ามาเยี่ยมชมสวนสัตว์ไดโนเสาร์ของฉันน่ะ เออ เปิดให้เข้าชมฟรีหรือเปล่าคะ โอ้ แน่นอนจะที่รัก เธอไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย ฉันเปิดให้เข้าฟรีเลยนะ เย้ ขอบคุณนะคะ มิสเตอร์จอห์นแฮมมอนด์ เอ้ย ดูสิ มีเฮลิคอปเตอร์มารับด้วยนะ ว้าว เท่ระเบิดไปเลยอะ โอ้โห เฮลิคอปเตอร์บินได้ด้วย ใบพัดยังไม่หมุนเลย เฮ้ย ฮ่าฮ่าเฮ้ย จอดจอด ว้าว ลงจอดแล้ว เอ้ย อ๋อ ได้ยินเหมือนกับว่าทับใครตายหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเฮ้ย ใครมานอนตายอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย ขอขอโทษด้วยนะ ฉันรีบน่ะ เอาละค่ะ สับคัทเอาเปิดประตูเลยนะคะ เอ้ยเอ้ย โอ้โห กระแสไฟฟ้าแรงสูง เฮ้ย ถ้าโดนช็อตนี่นะ ไม่เกรียมแน่ๆเลย ว้าว เข้าประตูไปเลย ดูเหมือนว่าตรงนี้เราจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะคะ ว้าว มีโครงกระดูกไดโนเสาร์ด้วยนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นบันไดไป ฮึบ ฮึบ โอ้โห บันไดที่นี่นี่ขึ้นยากน่าดูเลยนะเนี่ย ฮึบ อ๊บ ฮ่า ฮึบ ฮ่า เราต้องกระโดดขึ้นไปบนตัวของโครงกระดูกไดโนเสาร์เจ้าตัวนี้ ฮึบ ฮึบ ฮ่า ฮึบ อีกนิดเดียว ฮึบ โอ้โห ลื่นลื่นลื่นมากเลย ว้าว มี item ให้เก็บด้วยนะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้แล้ว ต้องขอเก็บสักหน่อยแล้ว ฮึบฮึบฮึบ อ่า เก็บได้แล้ว ว้าว โอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลย ว้าว เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะคะ ว้าว ดูสิ มีรถซาฟารีมารับด้วยนะเนี่ย โอ้โห เป็นทัวร์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย ว้าว Jurassic Park โอ้โห แว้นไปเลย แว้นแว้นแว้น เฮ้ย กระแสไฟฟ้าแรงสูง ท่าทางจะเป็นโซนอันตรายนะคะ ว้าว มีแพะด้วยอ่ะ แพะ อ๋อฮะปวดชิงชองอยากเข้าห้องน้ำอ่ะ แต่บรรยากาศมันไม่ให้เลยนะเนี่ย น่ากลัวจังเลย อ้าวเฮ้ย ไฟดับ รถเสีย เฮ้ย เป็นอะไรไปเนี่ย สตาร์ทไม่ติด อ้าฮ่า เฮ้ย อะไรเนี่ย แขนใครหล่นลงมา แล้ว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 ใครพังประตูเหล็กออกมาน่ะ เฮ้ย แน่นอนเลย พระเอกของเรื่อง เฮ้ย ไทเรโนซอรัสเล็ก อ้า อุ้ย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 เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถตกเหว เฮ้ยเฮ้ยกระโดดหลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าฮ่าฮ่าฮ่า oh no ไม่นะ นี่เธอทำอะไรกับต้นไม้ของฉันเนี่ย เจ้าเด็กบ้า ขับรถเป็นหรือเปล่าเนี่ย เออขอขอโทษด้วยนะคะ คุณไดโนเสาร์ คอยาวเบรคิโนซอรัส เฮ้ย ต้องรีบไปกันต่อแล้วนะคะ ฮึบ ฮึบ โอ้ย หาทางลื่นน่าดูเลยนะเนี่ย ฮึบ อ่า ไปแล้ว โอ้ย อะไรกันเนี่ย สับคัทเอาท์เปิดประตูก่อน เฮ้ย น่ากลัวจังเลย มีความรู้สึกว่าชะตาจะขาดหรือเปล่าเนี่ยวันเนี้ย อ๋อ ห้องเก็บของ ต้องหาทางออกนะคะ อ๋อ ได้ปืนมาแล้วค่ะ อ๋อ ปืนเพนบอล เฮ้ย เอ๊ะนั่นไง อ๋อ นั่นมัน ไทรเซราทอปส์นี่นา ฮ่าหวัดดี ฮ่า มาทำอะไรล่ะเจ้าเด็กน้อยฮ่าฉันมาเที่ยวน่ะ ไปก่อนนะฉันยุ่งอ่ะ โอ้ มันวัวนี่นา ท่าทางจะต้องเอาวัวให้เจ้าทีเร็กนะเนี่ย เอ๊ะ ฉันว่าฉันได้ยินเด็กผู้หญิงพูดนะว่าจะโยนฉันให้ทีเร็กกินน่ะ อ๋อขอโหหน่อยนะ ว้าฮู้ ฮึบ อ๋อฮึบ หาอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ฮึบ ฮึบ อ้าวโอ้ เดี๋ยวขออีกรอบนึงนะ ฮึบ อ้าย อ้ายนี่เจ้าเด็กบ้า อย่ามาจับฉันนะ ปล่อยฉัน หยุดเดี๋ยวนี้ อย่ามาจับฉัน อ่าขานิดเดียวนะคุณวัวฮึบ อ่า นี่เลยสับคัดเอาบ๊ายบายลาก่อยนะเจ้าวัวน้อย เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะนี่ถ้าเราตกลงไปได้เป็นอาหารของเจ้าทีเร็กซ์แน่เลยนะเนี่ย อ๋อเก็บปืนเพนบอลมาก่อน อ๋อขอยิงหน่อยสิอ๋อ สีเหลือง โอ้ยฮ่าไดโนเสาร์นี่นะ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 อ๋อให้ไม่ต้องยิงฉันก็ได้แค่นี้ฉันก็ตกเหวแล้ว อ๋อ น่ากลัวจังเลยอ่ะที่เนี่ยเฮ้ย ฮะพ่อแม่อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยอยากกลับบ้านแล้วอ่ะเฮ้ยไม่เอาอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะ อ๋อ เฮ้ยโอ้โหบรรยากาศวิเวกวังเวงมากๆเลยทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ยล่ะ ใครนะตัดไฟไม่จ่ายค่าไฟกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยลงไปข้างล่างก่อนลงไปข้างล่างก่อน ฮึบฮึบอ๋อ เดี๋ยวเราจะต้องไปเปิดไฟนะเนี่ยสับคัดเอาเลยนี่นะ อ่า อ่าได้แล้วเครื่องไอพ่นอ๋อ โอ้โหระบบไฟทำงานแล้วเจ๋ยนั่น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 มันน้ำแดงเฮลบูบอยหกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย ได้ยินเสียงเหมือนเจ้าทีเร็กเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนในหนัง Jurassic Park เลยอ่ะ เฮ้ยมันกำลังกินเหยื่ออยู่ใช่ไหมอ่ะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เราต้องรีบไปเสียบปลั๊กไฟกันนะคะ ฮึบเฮ้ยฮึบโอ้โหอึดอึดหนักมากเลยเฮ้ยอีกนิดเดียว ฮึบ เฮ้ยเสียบได้แล้วเฮ้ยนี่นะ ได้แล้วค่ะ เฮ้ย อุ๊ยโอ้โหน้ำแดงเฮลบูบอยเต็มไปหมดเลย น่ากลัวที่สุดเลยนะเนี่ย ยังยังไม่หมด เราต้องเอาปลั๊กสีแดงนะคะไปเสียบค่ะฮึบ เฮ้ยฮึบเร็วเข้าเร็วเข้าสิ เฮ้ยเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย อ้าย หนักจังเลยอ่ะ ฮึบ อะฮึบอ่ะ อ้ายได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจังเลยสยองอ่ะ อุ๊ยสีเขียว ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย อ๋อ เราต้องเอาปลั๊กสีเขียวไปเสียบนะ ฮะ อีกนิดเดียวเท่านั้น นี่ไงตรงนั้นไงฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวปัดโถ่เอ้ยรีบลงไปสิคนยังรีบรีบอยู่นะเนี่ย ฮะ เหลือสีไหนอีกไหมอ่ะ อ๋อ ไม่นะ ฮะ เฮ้ย ยังเหลือเหลือสีเหลือง ฮึบ นี่แน่นี่ดึงออกมาเลย อ๋อต้องเอาไปเสียบ ฮึบ ฮึบ ฮะนี่มานี่เลยเจ้าสีเหลือง นี่จะปลั๊กไฟสีเหลืองมานี่ ฮะฮึบ โห เลือดเต็มไปหมดเลยอ่ะมีโครงกระดูกด้วยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยเร็วเข้าเร็วเข้าทำเวลาหน่อย ฮึบเสียบไฟเลย ฮึบ นี่ไงเสียบแล้ว เฮ้ย เราทำยังไงต่อล่ะ โอ้โหในนี้ก็มืดนะเนี่ย ฮึบ ฮะ เฮ้ยไปเร็ว นั่นไงประตูทางออก ฮึบ ฮึบกระโดดขึ้นไปบนบันได เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนมันขย้ำเนื้อเลยอ่ะเฮ้ย ฮึบ เฮ้ยมันจะจับเราได้ไหมนะ ฮึบ ฮึบโอ้โห เสียงเพลงก็เข้าบรรยากาศวิเวกวังเวงมากๆเลยเนี่ย โอ้ยเสียงเพลงเร้าใจมาก เฮ้ยอ่าสับคัดเอาเลยค่ะ เย้ประตูเปิดออกแล้วนะคะ เฮ้ย เอาล่ะต้องดึงเจ้าตัวนี้ออกมาเลย อ๋อ เจ้าดึงต้องถังเหล็กออกมานะคะ เอาล่ะเราดึงถังเหล็กลงมาแล้วฮึบ เอาล่ะ ได้แล้วได้แล้ว ใกล้แล้วนะคะที่เราจะไปเปิดประตูกันฮึบเฮ้ยเสียงเจ้าทีเร็กใกล้เข้ามาแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ย น่ากลัว หอมืดจังเลยอะ เฮ้ยอยู่ตรงไหนนะ อุ้ยนั่นไงเครื่องจักรทำงานแล้วค่ะเฮ้ยขับรถหนีดีกว่าเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะ ไปเลยโอ้โหเหยียบมิดไม้เลยน้องไปเร็ววัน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  โอ้โห รถชน อะไรกันเนี่ยทำไมฉันถึงซวยอย่างเงี้ย เฮ้ยจะอยู่ทำไมล่ะครับเพนดีกว่าโอ้โห ห้องขายเสื้อผ้าขอยังชั่วหน่อยหลบในนี้ดีกว่า โอ้โหห้องอาหารกำลังหิวอยู่พอดีเลย เฮ้ย เฮ้ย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 นั่นมันเสียงเจ้าแรปเตอร์นี่นะ โอ้โห เจ้าแรปเตอร์กำลังจะพังประตูเข้ามา เฮ้ยต้องรีบหนีแล้วเฮ้ยเพนดีกว่าอ่าจับดวงไฟสีฟ้าขึ้นมาเลย อ่าเอิดเอิดเอิดไอ้ต้องรีบหนีไปทางนี้เฮ้ยเจ้าแรปเตอร์เฮ้ยเจ้าแรปเตอร์พังประตูเข้ามาแล้วเฮ้ยนี่นายเหยียบหัวเลยไปดีกว่าไม่ อย่า อย่าตามมานะลาก่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เกือบไปนะ ฮึบ ฮะ ฮะเฮ้ยฮะนี่มันโครงกระดูกเจ้าไทเรนโนซอรัสเล็กนี่นา ฮึบอ้า นั่นไงพระเอกของเรื่องไทเรนโนซอรัสเล็กซ์เราจะรอดไปได้ไหมเนี่ยฮึบอ่ะอ่า อ่าฉันเห็นมนุษย์เด็กผู้หญิงอ่า แม่สาวน้อยมาให้ฉันกินซะดีๆว้า เฮ้ยไม่มีวันสลอกไปแล้วเพนแล้วเพนแนบเลยเฮ้ยไปดีกว่าเฮ้ยกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยฮะในที่สุดเราก็หนีออกมาได้แล้ว เฮ้ยรอดตายหวุดหวิดเลยเรา เอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะเตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนละบ๊ายบาย